สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามค่ำนะพี่น้อง วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับผม เป็นจังไดแน่นอพี่น้อง มีไผโชคหมาน มีไผโชคดีแน่บอนะครับ 503 นะครับผม มาย้อนหลังบ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่ เน้นคัก 03 เลขธูปก็ 503 มาออกงวดนี้นะครับ เสียดาย 05 นะ หาไปอยู่ข้างหน้านะครับท่านผู้ชม เอาจะพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ จากนครพนม แม่นคัก ของแท้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ งวดก่อน 04 ตรงๆ งวดนี้ มื้อเช้าเขาเจ้าก็เน้นให้เลย 0 มา 03 05 09 เขาเจ้าให้เน้นสามคู่นี้เลยท่านผู้ชมนะครับ มา 03 ตรงๆ นะครับ เอานะครับ ไปกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง แล้วก็ไปฟังนำกันว่าจากนครพนม เพิ่นจะปล่อยเลยบอนะครับ เพราะว่าทุกงวดนี่ เพิ่นปล่อยให้เลยนะครับ เด่นมาก่อนใครนะครับ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ให้ 0 ให้ตั้งแต่มื้อออกเลยท่านผู้ชม ออกปุ๊บปล่อยปั๊บนะครับ ปล่อยยามมื้อแลงจังซี่แหละครับ งวดที่แล้วนะครับ ให้เด่น 0 มาก่อนเลย เพิ่นว่า 0 มานะครับ เอางวดนี้นะครับ ไปฟังไปชมนำกัน เสียดายนะพี่น้องเนาะ เจ๊เพิ่นกับบ่หมาน <laughs> บ่ได้โชคอีกแล้วนะครับ เพิ่นอุตส่าห์เน้น 0 มาให้ 03 05 09 แต่ว่าเพิ่นไปย้ำเจ๊เพิ่น 05 นะครับ เพิ่นบอกเจ๊ว่า 05 ตัวนี้เน้นเลยนะครับ มา 03 ฝนตกด้วยนี่พี่น้อง ฝนตกลิ่นๆ นะครับ เบิ่งท้องฟ้านะครับ เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งเมนูหยังนะครับ ตอนแลง <laughs> ฝนตกปล่อยๆ พี่น้อง ตกบ่แฮงนะครับ พูดแล้วครับ เจ๊เราอยู่ในครัวคือเก่านะครับ จังมาฟังนะครับ จากนครพนมนะครับ เพิ่นจะเด่นตัวใดให้ต่องวดนะครับ คืองวดที่ผ่านมา เพิ่นเด่น 0 ให้ต่องวดเลยนะครับผม เจ๊อยู่ในครัว เอาเดี๋ยวรอเจ๊เพิ่นก่อนนะครับผม เจ๊แล้ว เจ๊เฮ็ดหยังนะครับเจ๊
ฮะ
เฮ็ดเมนูหยังในล่ะเจ๊ มาพอดี
อันนี้นี่นี่นี่
อ่ะ สวัสดียามเย็นครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไหน
โอ๊ยเว้าต่อเลย
ต้มจืดเรียบร้อยแล้ว
เจ๊ เพิ่นคือให้แม่นอยู่จากนครพนมน่ะ
เอากะที่เจ๊บอกเด้ว่าเพิ่นกระซิบว่าเจ๊ส่วนตัว
05
โอ้ย
03 ก็บ่ติดเอาไว้แน่ คือบ่าวเฒ่า เจ๊ บ่าวเฒ่าเก่าคัก 05 09
แม่นค่ะ
เนาะ
จังว่าเจ๊ว่า โอ้ย สนอก ก็แม่นบุญ นี่ล่ะเขาเรียกว่าบุญบ่มีนำเพิ่น แต่ก็บ่เป็นหยัง
บุญบ่มีสู่ให้เอฟซีเพิ่นได้โชคกะ
แม่น
นะพี่น้องนะ
ก็ดีใจ
ผู้ใดหาผู้ใดได้โชคได้หมานพี่น้อง <laughs> เจ๊เพิ่นบ่หมานดอก
ได้ก็ย่ำนั่น
นะครับ เจ๊เพิ่นบ่หมานเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาดอลลี่
อันนี้ยังก็เจ๊
ต้มยำปลาดอลลี่ใส่กุ้งค่ะ
ต้มยำปลาดอลลี่ใส่กุ้ง
ใส่น้ำพริกเผา
เป็นต้มยำน้ำข้น
ค่ะ โอ้ยหอม
ครับ และการนี้เจ๊
ต้มจืด
ต้มจืด
ต้มจืดกุ้ง ใส่กุ้งแห้งด้วย
ใส่กุ้งแห้ง เอาบ่าวเฒ่าสั่งกุ้งแห้งมาว่าให้เจ๊
นั่นแหละ
แล้วอีกเมนูหนึ่ง
ให้เจ๊ไอ้
ตำไทย
ตำไทย
ลองเบิ่งตำไทยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
สิไปตำแล้ว
ถามก่อน จากนครพนมเพิ่นว่าจังได
มาแล้ว แต่ว่าให้อุบไปก่อน ให้ไปเฮ็ดแนวกิน
เฮ็ดแนวกินก่อน เป็นจังไดทั้งบุญเข้าเจ้านะ
เอา เขาเจ้าก็ถืกตรงๆ แล้วเนาะบ่าวเฒ่า ก็เป็นคือเก่าแล้วก็ถืกคือเก่า
ป๊าด
เพราะว่าตอนเช้านั่น
เขาเจ้าย้ำมาครับ
เน้น แต่ว่าเจ๊มันบ่มีบุญผลาคือเพิ่น แต่ก็บ่เป็นหยัง เจ๊ก็เต็มใจที่จะมาเว้าสู่เอฟซีฟังคือเก่า
มื้อเช้านี่เจ๊ก็บอกอยู่ว่าทั้งผุนเพิ่นย้ำมาสามคู่
สามคู่คือเก่า
05
แม่น
03
เอาไม่น้ำตา
09 นี่ท่านผู้ชม
เสียใจเลย
มาเมื่อเช้านี่เจ๊เพิ่นก็ซี้ให้เบิ่งเลยว่า
น้ำตาจะไหล
ศูนย์ในแต่ก่อน
03 05 09 นี่คือตัวเน้น
แม่น
นะครับ เพิ่นย้ำมาเลยว่า จัดให้หาไว้เลยสามคู่นี้
แม่น
หลักวิ่ง 0 กับเขา 9 กับเขา 5 กับเขานี่พี่น้อง 9 มา 89 นี่เพิ่นจับแต่ 97 ซื่อๆ นี่
แม่น
5 นี่ก็ 503
มาหลักร้อย
โอ้ เอาเดี๋ยวรอเจ๊
กินแล้วก่อน
เหลือเมนูหยังก่อน
อุบไว้แป๊บหนึ่ง ตำไทย
เจ๊ตำไทยก่อนท่านผู้ชม ผู้ใดโชคผู้ใดหมานอย่าลืมเจ๊เด้อพี่น้อง
เจ๊เลยจนปวดหัวเลย
เออ
ตำไทย
เจ๊กับพี่จะ
เอานะครับ
แต่ว่าเหลือใจ
เบิ่งท่านผู้ชม เจ๊แล้วว่า รอตำ วันนี้ตำอะไรเจ๊
ตำไทยใส่กุ้งแห้ง
ตำไทยกุ้งแห้งท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่าสั่งมาเลยว่าเจ๊ ให้เจ๊แล้วตำไทยพี่น้อง
ไม่ใส่ถั่ว ถ้าใส่ถั่วมันจะมันตอนแลง
มันจะมัน
ถ้าใส่ถั่วลิสงนะ
พี่น้องเบิ่งกุ้งแห้ง
กับขาดถั่ว
ป๊าด
ถั่วสดมันบ่มี
อันนี้
จะแซ่บเนาะ
ตำไทย แต่ว่าถ้าไทยใส่ถั่วลิสงนี่ก็จะ
โอ้
น่าอร่อยเด้เจ๊ บ่เป็นหยัง
มีอยู่ เดี๋ยวเจ๊เอามาโรยให้
บ่เป็นหยังครับ นี่แหละ
มีอยู่
อันไหนยังเจ๊ เปิดตรงนี้เจ๊
อุ้ย
อันนี้ต้มยำ
แม่น
ปลาดอลลี่กุ้งสด
แม่น
เสียงลูกชายเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นพี่น้อง <laughs> เสียงดังแน่นะครับ
ปลาเนื้อ
ต้มยำนะครับ ต้มยำ ต้มยำปลาใส่กุ้ง
ใส่กุ้งสด
เอานะครับ อันนี้ต้มจืดพี่น้อง อันนี้ตำไทย
แม่น
เอามาเข้าเรื่องบาดนี่ จากนครพนม เพิ่นบอกมาแล้ว
ก็บอกแล้ว ก็พอดีไปตำบักฮุ่ง อันตำไทยมา ค่ะ
เพราะว่าแต่ละงวดนี่เพิ่นก็ให้มาเลยเพราะว่าแต่หลังออกคืองวดที่แล้วเนาะ
แม่น แม่น
นี่แหละครับ พอหลังออกตอนค่ำเพิ่นก็ให้มา ให้ศูนย์มา
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นว่าจังไดเจ๊
โอ้ย บ่าวเฒ่า อาจารย์คือบ่หนีอันที่เฮาเว้าไว้
ตัวใด
เก้า
เพิ่นให้เก้ามา
จ้า
จับคู่มา
ให้เก้ามา บ่ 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 เฮาบอกว่าอัดให้มันแล้วเทื่อเดียวซะว่าซั่น บ่เจ้ มื้ออื่นก่อน
พรุ่งนี้
ฉลองกันอยู่
เขาเจ้า
กิน เขาเจ้า คือเฮานี่ล่ะ
เขาเจ้าสังสรรค์กัน
สังสรรค์กัน
เขาเจ้าโชคหมานพี่น้อง
เจ๊ก็ว่าบอกให้มันแล้วซะ อย่าสิให้ไปบอกมื้ออื่น บ่เจ๊ สูตรไผสูตรมันเพิ่นว่า
เออ ก็รอตามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเลขเด่นนี่เพิ่นให้เก้ามา
แม่น
คืองวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ศูนย์มา
ให้ศูนย์มา
แต่ว่างวดที่แล้ว เอ้า เพิ่นคือเปลี่ยนเป็นศูนย์
เอา เฮายังเว้ากันอยู่
ศูนย์มาของเพิ่นอีหลีเนาะ
จ้า
ปาดมาตัวที่เพิ่นให้มาเลย
ค่ะ
03
จ้า
05 09
ค่ะ
สามคู่นี้เพิ่นเน้น
แม่น
มา 03 ตรงๆ ค่ะ งวดนี้เพิ่นให้เก้า
ให้เก้ามาตัวเดียว เม็ดเดียว
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับ มีงวด
ปิดไปก็ได้
งวด
จ้ะ ปิดไปก่อน
งวดที่ผ่านมานะครับ 03 ตรงๆ นะครับ เอามาพี่น้อง จากนครพนม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ งวดนี้เพิ่นจะให้เก้าอย่างน้อท่านผู้ชมนะครับ
บอกว่าให้บอกเลยซะเจ๊ จังอัดเทื่อเดียวกับบ่าวเฒ่า จังบ่ได้อัดหลายรอบ เจ๊ว่า เพิ่นก็บอกว่าขอเวลา
16เด้อท่านผู้ชมเด้อ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ เจ๊ลอตเตอรี่นะครับ เพิ่นให้วิ่ง วิ่ง 9 มา เอานะครับ วิ่ง 9 นะครับ เอานะครับ เพิ่นเด่นเก้ามาได้อพี่น้องเด้อ จับคู่รอพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชม เขาเจ้าถูกกันหลายบ่เจ๊
อุ้ยก็ถูกแล้วเนาะ โตเขาเจ้าโตสามคู่นั่นแหมบ่าวเฒ่า
ถูกตัวเจาะเลย
แต่ที่เจ๊มาเขวนี่เพิ่นก็บอก <laughs> มันก็สิบเจ๊ศูนย์หาก็เจ๊สิสลบนั่นน่ะ เออ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ
เจ๊บ่หมานแม่นบ่ เจ๊บ่หมานเด้อพี่น้องเด้อ เอาเพิ่นให้มาสามคู่หนึ่งก็คือบ่ติดไว้เลยโอด
เอาความมักของคนมันเด็ดเม็ดเดียวเนาะ
เอาพี่น้องบ่าวเฒ่าคือกันเด้ 05 นี่เทิงลอตเตอรี่พี่น้องหลายใบ 099 นะครับ เสียดาย 03 นี่มาออกตามหลังกันซื้อที่เจ๊
แม่น
งวดที่แล้วนี่เลขธูปเพิ่งได้ 503
แม่น แม่น ออกว่าอันงวดที่แล้ว โอ้ย ก็ได้คือกันหมดทุกคนทั้งสาม
เนาะครับ
ค่ะ
เอาเบิ่งพี่น้อง เจ๊ว่าจะโห้ยหยังก็
โห้ยถั่ว
โห้ยถั่วสั่นเจ๊แล้วว่า เอาอยากใส่ถั่วแล้วก็จะใส่ถั่ว
แต่ว่าให้ จะมีเม็ดบ่าวเฒ่าสิบ่ว่าบ่ ให้มันตั้งเป็นจังซี่
เอาใส่แล้วครับ ใส่เลย ใส่เลยอย่างนะครับผม นะครับ ตำไทยท่านผู้ชมนะครับผม อันนั้นต้มจืด มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง บ่าวเฒ่ากะข้อพับข้อเวียง <laughs> เสียดายนะครับ ออกย้อนหลังท่านผู้ชมนะครับ สู้กันต่อนะพี่น้องเนาะ
จริงมันต้องมีพริกสด
ที่จริงอาจจะต้องมีถั่วนำพี่น้อง
ใช่ มันไม่มี
ถั่ว
มันต้องมีถั่วเขียวน่ะ
ถั่วฝักยาวนะครับ ใส่ถั่วฝักยาวไป
บ่มี ที่จริงเจ้รู้อยู่บ่มี
นะครับผม
ตลาดก็บ่มีเนาะ ถั่วอึดแหม
จ้ะ บ่คิดพ้อ
เอา เข้าเจ้าก็ฉลองกัน ดีใจครับ
ฉลอง ฉลอง
ทั้งผุนเพิ่นเนาะ
แม่น
ถือว่าเพิ่นก็ใจดีที่พี่น้องนะครับ เพิ่นให้มาทุกงวด
ค่ะ
จากนครพนมนะครับ ถึงจะงวดเข้างวดบ่เข้าเพิ่นก็ให้
แม่น
ให้ทุกงวดเด้อพี่น้อง เข้ามานี่หลายงวดแล้วเด้ มาเว้นแค่งวดเดียว นี่ก็เข้ามาสองงวดติด
ค่ะ
งวดที่แล้ว 04
แม่น
งวดนี้มาตัวเน้นเลย 03
มาโตเลย บ่ได้กลับเลย
ท่านผู้ชมนี่เอานะครับ เพิ่นว่ามื้ออื่นบ่เจ๊ พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าค่ะ
นี่ครับ งวดที่ผ่านมา 03 ตรงๆ แต่ว่าตัวที่เพิ่นเจาะมาคือสามคู่หลักศูนย์ 03 05 09 แต่ว่าตัวที่เพิ่นกระซิบบอกกับเจนี่นะครับ 05
มันก็เลยเป็นหม่องกระซิบนี่
มันก็เลย <laughs> เจแล้วเลยว่ามัก 05 ก็เอาตัว 05 เออ เอาเพิ่นให้มาเก้าเด้อพี่น้องเด้อ จะจับคู่เก้าอะไร รอก่อน ค่ะ แต่ว่าผู้ใดมักเลขวิ่งเลขเด่นนี่พี่น้อง 0 มา 03 9 มา 89 5 มา 503 นะครับ สามตัวของเพิ่นนี่ มาทุกตัวนะครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้อง มากินข้าวนำกันบาดนี้
ค่ะ มากินข้าวนำกัน
เจ๊ไก่ ค่ะ ควม <laughs> ท่านได้ตัก เอานะครับ กินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กินข้าวแลงนี่แหละเนี่ยมันจะมีแฮงสู้ต่อนะเจ๊เนาะ
แม่น
เอา
สู้ต่อสู้
ผู้ใดโชคผู้ใดหมาน
ค่ะ
นี่แหละครับ เจ๊เพิ่นบ่โชคบ่หมาน
โอ้ย เสียดายบ่าวเฒ่านอกเลย
โชคหมานก็อย่าลืมเจ๊เด้อพี่น้อง อย่าลืมเจ๊เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เออนะครับ
นอกเลย
เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจากนครพนมนำนะครับเนาะ สวัสดีครับ